สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ใน War Thunder Dev Server นะครับวันนี้ผมก็จะพามาพรีวิวนะครับเครื่องบินพรีเมียม top rank ลำใหม่ของรัสเซียนะครับนั่นก็คือ Su30 Mark 2 นะครับ AMV นะครับเป็นเครื่องบินพรีเมียมสัญชาติเวเนซุเอลานะครับผม ก็ตอนนี้นะครับเปิดขายแล้วอย่างเป็นทางการนะครับมีให้ pre-order นะครับในราคาอยู่ที่ 2,799 บาทนะครับซึ่งราคาก็ค่อนข้างสูงนะฮะก็เผื่อใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อนะครับหรืออยากจะดูสเปคของตัวเครื่องก่อนว่าเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวผมจะพามาดูกันนะครับผมเพราะว่าราคาก็เอาเรื่องอยู่นะเนื่องจากเขาเป็นเครื่องบินพรีเมียม top เลยนะครับเป็นเครื่องบินพรีเมียมลำแรกของรัสเซียด้วยนะก็หลังจากที่ประเทศอื่นๆเขาก็ได้กันเยอะแล้วนะครับก็ตอนนี้รัสเซียก็เพิ่งได้นะครับผมและได้มาเป็นแบบ top form ด้วยนะ ก็ได้เป็นพรีเมียมที่สามารถยิง Fox 3 ได้นะโอเคเดี๋ยวเรามาไล่ดูสเปคของตัวเครื่องบินกันหน่อยครับ Su30 เวเนซุเอลาเนี่ยครับก็จะมี Battle Rating อยู่ที่ 13.3 นะครับในโหมดเครื่องบิน แล้วถ้าในโหมด ground จะอยู่ที่ 12.3 นะครับผม เขาจะติดปืนใหญ่หลักเป็นปืน 30มิลลิเมตรนะครับเป็นปืน JHH นะครับ 30-1 อยู่ใต้ท้องตรงนี้นะครับขีด1ก็คือ 1 กระบอกนะถ้ามันเป็นขีด2มันจะเป็น 2 กระบอกนะครับกระสุน 150 นัดนะครับ Counter Measure นะครับอยู่ที่ 96 ลูกนะครับเป็นเครื่องบินที่มีนักบิน 2 นายนะครับเป็นเครื่องบิน 2 ที่นั่งจะมี Max Speed อยู่ที่ 2,304 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เพดานบิน 12,000 เมตรนะครับมีเพดานบินสูงสุดอยู่ที่ 16,000 เมตร Turn Time นะครับอยู่ที่ 24 วินะครับอัตราการไต่ระดับอยู่ที่ 250 เมตรต่อวิระยะ Take Off 750 เมตรนะครับผม เรดาร์ของตัวเครื่องบินนะครับเป็นเรดาร์ N001 VEP นะครับเป็นเรดาร์ band I นะครับมีระยะอยู่ที่ 100 กิโลเมตรโซนค้นหา 60 องศา แล้วก็ คูณ 10 องศานะครับ Air Search นะครับมี Look Down Head On or Aspect นะครับผมมี Search ภาคพื้นนะครับ Ground Mode นะครับมี IFF TWS นะครับ BVR ACM นะครับแล้วก็มีหมวกเล็งนะครับData Link 2 นะครับเป็น Missile 6นะครับเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ AL31F นะครับ2เครื่องยนต์นะครับให้กำลังแรงผลักอยู่ที่ 7,220 แรงกิโลกรัมนะครับเวลาเปิด After Burner ก็จะอยู่ที่ 11,660 แรงกิโลกรัมนะครับผมก็ตัวเครื่องนี้นะครับก็เป็นสเปคของ Su30 นะครับจะเหมือนกับตัวท็อปเลยนะครับ Su30 SM นะครับผมก็เครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวเครื่องยนต์เดียวกันเลยนะครับ นี่ จุดติดตั้งถังน้ำมัน จุดติดตั้งปืนก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับ ต่างกันจากตัว Su30 SM ก็คือเขาจะไม่มีปีกขนาดด้านหน้านี่ครับ SM เขาจะมีปีกขนาด แต่ตัวพรีเมียมนะครับจะไม่มี แล้วก็ Thrust Vectoring นะครับก็คือ ตัว Su30 SM เนี่ยเขาสามารถปรับองศาตอนเลี้ยวได้นะครับของตัวไอพ่นนะครับ แต่พรีเมียมจะไม่มีระบบนี้นะครับผม แล้วก็เรดาร์จะเป็นคนละตัวนะครับ เรดาร์ของตัว Su30 SM จะเป็นเรดาร์ที่ดีมากๆกว่านะครับ เป็นเรดาร์ ESA เลยนะครับผม แต่อันนี้ยังเป็นเรดาร์แบบ N001 ธรรมดานะครับ ซึ่งเรดาร์ตัวนี้ก็เป็นเรดาร์เดียวกันกับที่ใช้งานใน Su27 SM นะครับนี่เรดาร์ตัวเดียวกันเลยนะครับ loadout ของ Su30 Mark 2 นะครับ ก็ จะมีให้ใช้งานค่อนข้างหลากหลายนะครับ Air to Air นะครับ ก็จะมีเป็นแบบ Fox 1 นะครับผมเป็น R27 ER 1 นะครับ สามารถบรรทุกไปได้ 6 ลูกนะครับผม แล้วก็จะมีตัวเป็นแบบ R27 ET นะครับ ติดตั้งไปได้สูงสุด 2 ลูกนะครับ อันนี้จะเป็น IR นะ ส่วน ER จะเป็นตัวเรดาร์นะครับผม แล้วก็ ตัว Fox 3 นะครับ นี่ที่เป็นไฮไลท์ก็คือเครื่องบินพรีเมียมที่สามารถยิง Fox 3 ได้ลำที่ 2 นะครับรองจากลำแรกก็คือเครื่องบินพรีเมียมของสวีเดนนะครับผม แล้วก็ลำที่ 2 ก็คือลำนี้เลย Su30 นะครับที่มี Fox 3 ก็คือ RVV AE นะครับ Air to Air Missile มันก็คือตัว R77 รุ่นแรกนี่ครับอันชื่ออันนี้ก็เป็นชื่อส่งออกเขานะครับเนี่ยก็จะเป็นสเปคเดียวกันเลยนะครับผม S spec ล็อก 16 กิโลนะครับ ยิงไกลสุด 80 กิโล มีtop speed อยู่ที่ 4 มัคนะครับ ทนแรง G สูงสุดได้ 50G เนี่ยก็จะเป็นสเปคเดียวกันกับ R77 นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู R77 ของ Su 27 SM แล้วกันนี่ครับ ก็จะเป็นสเปคเดียวกันเลยนะครับ ตัวชื่อ RVV ก็คือชื่อส่งออกเขานั่นเอง แล้วก็จะมี Air Fox 2 นะครับ ก็จะเป็น R73E นะครับ มันก็คือ R73 นี่แหละ แต่ E ก็เป็นตัวเวอร์ชันส่งออกเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็น guide IR นะครับ All Air Spec ระยะ ล็อกท้ายเครื่องนะครับ อยู่ที่ 11 กิโล ระยะล็อกหน้าเครื่องอยู่ที่ 3.4 กิโลนะครับ มี IR CCM นะครับ ทนแรง G อยู่ที่ 40G นะครับ มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2.5 มัคนะครับ อันนี้ก็เป็น R73 มาให้ใช้งานก็คืออาวุธค่อนข้างเดือดนะครับผม ก็มี Fox 3 มาให้ใช้ มี R73 นะครับ Air to Ground นะครับ ก็จะมีระเบิดไกด์นะครับ เป็น TV guide ขนาด 1,500 กิโลนะครับผม นี่ติดตั้งได้สูงสุด 3 ลูกนะครับ แล้วก็นี่ครับอาวุธที่ใช้งานกันเยอะมากในเครื่องบิน top tier รัสเซียนะครับ นั่นก็คือ KH-29 TD นะครับ เป็น อาวุธยอดนิยมในการโจมตีภาคพื้นดินเลยก็ว่าได้นะครับ เห็นได้ในเครื่องบิน หลายลำมากนะครับของเครื่องบิน top รัสเซียนะครับ อันนี้ก็เป็นของโหดอยู่แล้วติดตั้งได้ 6 ลูกนะครับ แล้วก็จะมี KH-29L อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันเลเซอร์นะครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น TV Guide นะครับ อันที่ 2 จะเป็น Laser Guide แล้วก็ขีปนาวุธตัวใหม่นะครับที่มาก็คือตัว KH-59ME นะครับ ก็จะเป็นทั้ง GPS ทั้ง TV Guide นะครับ แล้วก็ IOG นะครับ ก็สามารถเลือกโหมดใช้งานได้นะครับ ยิงไกลสุด 120 กิโลนะครับ มี speed อยู่ที่ 0.9 มัคนะครับผม เวลาไกด์จะอยู่ที่ 600 วินะครับ ซึ่งก็เป็นหัวรบ HE นะครับ หัวรบระเบิดแรงสูง มี มวลอยู่ที่ 119 กิโลนะครับผมเทียบเท่า TNT 190.4 กิโลกรัม ก็ ค่อนข้างเยอะอยู่นะ เดี๋ยวลองเทียบกับ KH29 ตัว KH29 จะมี มวลระเบิดที่น้อยกว่านะครับผม แต่ก็ไม่ได้ห่างกันมาก แต่ KH29 จะมีความเร็วที่เยอะกว่านะ อยู่ที่ 1.8 มัคนะครับ อันนี้จะ วิ่งช้ากว่าอยู่ที่ 0.9 มัคนะครับ แล้วก็ระเบิดตัวสุดท้ายก็จะเป็นระเบิดไกด์500 กิโลนะครับ ก็เหมือนกับตัวนี้แหละนะครับ แต่จะเป็นเวอร์ชัน500 กิโลเล็กลงมา แต่น่าเสียดายนะครับสำหรับเครื่องบินลำนี้จะไม่มี pod ให้ใช้งานนะครับ จะใช้งานก็มีแค่ pod จากหัวรบนะครับผม เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องตาดีหน่อยนะครับ เพราะว่า pod ของเขาก็เป็น TV Guide เป็นพวกนี้ IR ปกตินะครับเนี่ยก็จะต้องใช้ไกด์จากพวกขีปนาวุธแทนนะครับ มันไม่มี thermal มาให้ใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะหาเป้าหมายลำบากหน่อย แต่ก็ถือได้ว่าเป็นเครื่องบินพรีเมียมที่ค่อนข้างครบสูตรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ทางอากาศ หรือว่าการเป็นเครื่องบิน close air support ที่สามารถทำได้หลากหลายบทบาทเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ เขายังมีพวกระเบิดไม่นำวิถีนะครับ ก็จะมี ระเบิดตั้งแต่ 1,500 กิโลนะครับ แบบไม่นำวิถี มีตัวระเบิด 250 กิโลนะครับ อันนี้จะเป็นแบบล่มนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นระเบิด 250 กิโลเช่นเดียวกันนะครับ เป็น OFAB นะครับ อันนี้ก็มี 500 กิโลเป็นแบบ 500M-62 นะครับ ก็มีตัว 100 กิโลนะครับ 33 ลูกกันเลยนะ มีนาปาล์มนะครับ ติดไปได้ 8 ลูก แล้วก็อันนี้ก็เป็น 250 แบบธรรมดานะครับ 8 ลูกนะครับ มี rocket ให้ใช้นะ เป็น S8KO นะครับ 80 ลูก มีนี่ rocket ตัว S130F นะครับผม 20 ลูก มี rocket unguided อีก 1 อันนะครับ S250 อีก 4 ลูกนะครับผม ก็อาวุธค่อนข้างเยอะนะครับ มีให้ใช้งานหลากหลายแบบทั้ง นำวิถีแล้วก็ไม่นำวิถี เครื่องบินพรีเมียมลำนี้นะครับ จะมี reward ค่าวิจัยอยู่ที่ 786% นะครับผมอันนี้ของผมบวกบัญชีพรีเมียมไปด้วยนะครับ 100% เลยเป็น 700 แล้วก็จะมีบวก เงินนะครับผม reward เงินอยู่ที่ 960% นะครับและนี่ก็คือ ห้องนักบินของ Su30 นะครับตัวพรีเมียมอันนี้ครับก็จะมีหมวกเล็งมาให้นะครับอันนี้ครับนี่ก็คือ pod ของตัว missile เขานะครับก็จะเป็น TV guide อย่างนี้ ก็จะไม่มีพวกกล้อง thermal อะไรให้ พวกคุณได้มองกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องตาดีหน่อย นะครับนี่ไกลๆอย่างเงี้ยมองยากมากนะครับ เพราะมันจะใช้ pod ตรงขีปนาวุธแทนนะครับผม นี่ครับตอนเลี้ยว เห็นไหม ท่อไอพ่นของเขาไม่ขยับนะครับเนื่องจากตัวเครื่องบินของเขาไม่มี Thrust Vectoring เหมือน Su30 SM นั่นเอง แต่ก็ยังมีระบบเปิดปิด AOA นะอันนี้ผมปิด AOA นี่เครื่องบินเขาก็ยังตีลังกาได้อยู่นะครับผม แต่จะไม่ได้แบบพริ้วเท่า Su30 SM นั่นเอง และนี่ก็เป็นสเปคของตัวเครื่องบินที่อยู่ใน Dev Server นะครับไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นตัวเต็มจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็คงไม่ได้มากเพราะว่าตอนนี้ใน Dev Server ก็ค่อนข้างที่จะ เต็มแล้วนะ ก็ ถ้าจะมีเปลี่ยนก็อาจจะเป็นแบบเปลี่ยนจุดเล็กๆน้อยๆหรือว่าอาจจะเป็นการแก้ไขบั๊กนิดหน่อยนะครับสเปคผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับคงไม่ได้ ต่างจากตัวเซิร์ฟ test เท่าไหร่นะครับถ้าเข้าตัวจริงโอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ Su30 premium นะครับผมถ้าใครที่กำลังเล็งเครื่องบินพรีเมียมที่จะมาปั่นสายวิจัยรัสเซียอยู่ก็เป็นเครื่องบินที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าสามารถปั่นได้ยัน top แล้วก็ยังสามารถต่อยอดไปอนาคตได้เผื่อจะมีเครื่องบินพวก rank 9ขึ้นมาก็ยังสามารถปั่นต่อไปได้อีกนะครับผม แต่ก็ถ้าเป็นมือใหม่ก็ไม่แนะนำอย่างแรงนะครับคือเครื่องบินของเขาเป็น top rank เลย แล้วมันก็ต้อง เรียนรู้ skill play ค่อนข้างสูงนะครับไอ้พวกยิง Air to Air กันเนี่ยแป๊บๆตายนะครับพวกเครื่องบิน top เนี่ยยิงแป๊บเดียวพลาดนิดเดียวก็คือตายกันอยู่แล้ว นะครับอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นมือใหม่แต่ถ้าหากว่าคนมีกำลังทรัพย์ก็ซื้อไว้ก็ได้นะครับ จริงๆถ้าไม่รีบร้อนอะไรก็รอลดราคาก็ได้นะครับมีให้ลดทุกปีนะครับ 50% ตลอดทุกปีในเดือนตุลานะครับวันเกิด War Thunder นะครับก็เขาก็จะมาลดราคากันอยู่แล้วนะถ้าหากใครไม่รีบโอเคครับถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ